ตกหลุมรักคนง่ายเกินไปจนทำให้ตัวเองต้องเจ็บอยู่บ่อยๆ แก้ยังไงได้บ้างวันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะอยากให้ทุกคนตอบคำถามทั้ง 6 ข้อนี้ก่อนนะคะ แต่คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยก็เลยจะแบ่งเป็น 2 part นะคะ ข้อแรกเราอยากมีความรักแบบไหน แล้วก็อยากเจอคนรักแบบไหนค่ะ หลังจากที่เราให้คำตอบกับตัวเองได้แล้ว เช่น เราอยากมีความรักที่ชัดเจน แล้วก็อยากเจอคนผู้ชายประเภทสเปคแบบนี้นิสัยแบบนี้ แล้วก็ให้เราลองถามตัวเองอีกทีว่าแล้วคนที่เราคบหรือว่าเราเจอหรือเป็นคนคุยกันอยู่ที่ผ่านๆมาค่ะ เขาเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่า แล้วก็ความรักที่เขาให้เรามันเป็นความรักแบบที่เราต้องการจริงหรือเปล่า หรือว่าเราแค่รู้สึกว่าเราอยากมีใครสักคน แล้วก็ไม่อยากเสียเขาไป พอเจอมีบางอย่างที่เริ่มถูกใจหรือว่าเรารู้สึกว่าไปกันได้คนนี้แหละ น่าจะใช่ แต่พอถึงแม้ความสัมพันธ์เขาจะยังไม่ให้ความชัดเจนกับเรา หรือว่าความรักมันจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ เราก็ยังอยู่กับเขา เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเสียเขาไป ถ้าแบบนี้ค่ะ เราอาจจะต้อง กลับมาดูที่เป้าหมายของตัวเองว่าเราอยากมีความรักไปเพราะอะไร แล้วก็ เพื่อที่จะแก้ปัญหาตรงเนี้ยให้ตรงจุดมากขึ้น ก็ถ้าเรารู้สึกแค่ว่าเราไม่อยากเสียเขาไปหรือเราแค่อยากมีใครก็ได้ที่มาอยู่กับเราอ่ะ มันก็อาจจะหมายถึงว่าเรามีความไม่มั่นใจในตัวเอง หรือว่าไม่รักตัวเองมากพอ หรือว่าคิดว่าตัวเองอ่ะไม่ดีพอที่จะเป็นที่รัก หรือว่าจะหาคน ใครเข้ามาเติมเต็ม ทำให้เราอ่ะต้องหาคนที่จะเข้ามาเติมเต็มเราอยู่เรื่อยๆ ข้อที่2 เราเวลามีความรักอะค่ะ เราแสดงออกหรือว่ามีนิสัยยังไง เช่นเวลามีความรักเรารู้สึกว่าเราทุ่มเทแล้วก็เอาใจใส่เขามากเกินไปไหม แล้วเมื่อเรารู้สึกว่าเราชอบกลับอะอีกฝ่ายมีพฤติกรรมยังไง เขาเริ่มเทเราไปอย่างนี้หรือเปล่า แล้วความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างเงี้ยทุกครั้งเลยไหม ถ้าใช่อะค่ะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่ เราอะรู้สึกกับอีกฝ่ายมากเกินไป แล้วเขารู้สึกว่า เรา ติดเขาหรือว่ายังมีบางอย่างที่ทำให้เขายังรู้สึกว่าเราไม่น่าสนใจหรือว่าไม่ได้ชอบเราขนาดนั้นนะคะ หรือว่าถ้ามีข้ออย่างอื่นหรือพฤติกรรมอย่างอื่นอย่างเช่นเราอาจจะงี่เง่ามากเกินไปเวลามีความสัมพันธ์หรือว่าหึงหวงกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะในความสัมพันธ์ทำให้อีกฝ่ายนึงอะเขาอาจจะสัมผัสได้แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงแล้วก็ต้องอาจจะไปแก้จุดนี้เพื่อทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น ข้อที่3เรามักจะเจอความสัมพันธ์หรือว่าคนรักแบบไหน เช่นเราเจอแต่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่าเจอแต่ คนที่เจ้าชู้หรือว่าหวังแค่เรื่องเซ็กกับเราค่ะนั่นอาจจะแสดงว่าเราอาจจะมีปมบางอย่างอยู่เช่นเป็นคนที่มีความสัมพันธ์แบบยึดติดกับอีกฝ่ายมากเกินไปหรือว่ายังไม่มั่นใจหรือเห็นคุณค่าของตัวเองมากเพียงพอทำให้เรา ต้อง เจอกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีแล้วเราก็เอาตัวเองไปอยู่ในนั้นอยู่เรื่อยๆทางแก้ที่ดีที่สุดนะคะสำหรับข้อนี้ก็คือให้เราลองเอาความรักความเอาใจใส่หรือว่าการรักคนอื่นนะคะมาให้ทำให้ตัวเองเช่นดูแลตัวเอง ไปพาตัวเองไปออกกำลังกายทำกินอาหารที่มีประโยชน์หรือว่าทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบเหมือนลองเป็นแฟนกับตัวเอง1วันค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบอย่างน้อย21วันก็จะทำให้เรารักตัวเองได้มากขึ้นค่ะข้อ4ถึงข้อ6เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะคะคลิปนี้เริ่มยาวแล้ว